TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำปางนะครับ บริเวณ ห้าแยกนะครับ ก็จะมาทานขนมครับร้านเจ๊ต้อยเจ้าเก่านะครับนี่ครับข้าวเหนียวมะม่วง ในตู้นี้ก็มีข้าวเหนียวมะม่วง มีเป็นประมาณหวานเย็นนะครับ ผมแตงไทยน้ำกะทิข้าวเหนียวทุเรียนด้วยครับ น่าทานมากตอนนี้ผมสั่งข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนไปนะครับข้าวเหนียวทุเรียนเดี๋ยวเราลองไปชิมครับ นั่งด้านในได้นะครับ ก็ด้านนั้นเป็นหอนาฬิกานะครับ ก็เป็น โฮสเทลด้วยนะครับ ชวนมิตร โฮสเทลนะครับ เป็นที่พักด้วย แล้วก็ด้านหน้าก็มี ขนมไทยๆขายขนมหวานขายครับ เราลองไปชิมกันครับ ที่ลำปางครับ ร้านขนมหวานเจ๊ต้อยนะครับ เจ้าเก่าบริเวณแยก หอนาฬิกานะครับ ตรงนี้เป็นชวนมิตรโฮสเทลด้วยครับ เป็นโฮสเทลด้วย แล้วก็ ผมสั่งนี่มาทานครับข้าวเหนียวทุเรียนครับ ทุเรียนชิ้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียว ลองชิมครับข้าวเหนียวทุเรียน น้ำกะทิอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะครับ อร่อยครับ ไม่หวานมากนะครับใช้ได้ใช้ได้ กะทิอาจจะอ่อนมันไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยครับ รสชาติดีครับ ต่อไปเราชิมข้าวเหนียวมะม่วงครับ จานใหญ่มาก นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็จะมีพวกหวานเย็นนะครับ ข้าวเหนียวสังขยาด้วยครับ ลอดช่องน้ำกะทิ เดี๋ยวผมขอชิมเอากะทิเยอะๆหน่อย แล้วก็มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับ นี่ครับ อร่อยครับ ใช้ได้ครับขนมหวานร้านเจ๊ต้อยนะครับ ที่นี่เป็นชวนมิสโฮสเทลด้วยครับ ก็ผมจะนี่ครับซูมไป นี่คือด้านหน้าร้านนะครับ มองออกไปด้านนอก ถ้าเกิดเราไปด้านซ้ายมือนั่นคือหอนาฬิกานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นโฮสเทลนะครับ ก็จะมีทางขึ้นตรงนี้ครับ ถ้าอยากทานขนมอร่อยๆลองแวะมาครับ ร้านเจ๊ต้อยครับผม ที่ห้าแยกหอนาฬิกาครับ